สวัสดีครับพี่ๆทุกท่านนะครับเดี๋ยววันนี้แอดมินนะครับ มาสอนยิงมุมสูงนะครับผม วูจินะครับวูจิกับ Super Hunter 11 19 220นะครับ สำหรับใครอยากไปสายล่านะครับ บางทียิงในชุมชนอ่ะมันเดี๋ยวลูกมันไปโดนบ้านโดนหลังคารถเขานะครับผมจะหลังๆมาออกมาฝึก ข้างนอกนะครับ ทุ่งนานะครับ สอยมะม่วงดีที่สุดตอนนี้มะม่วงเยอะนะครับใช้ลูกเหล็กเลยนะครับ 7.5 ถึง 8 มิล นะครับผมเดี๋ยวผมลองยิงให้ดูนะครับเดี๋ยว warm up กันหน่อยนะครับ จับง่ามแบบนี้นะครับผมถ้ายิง half หรือ full นะครับเสร็จแล้วก็ใส่ลูกลงไปเลย นะครับ แล้วก็ปุ๊บมันจะตรงแบบนี้เลย นะครับเสร็จแล้วจับแบบนี้นะครับถ้ายิงแบบนี้ยิงยางสั้นถ้ายิงแบบนี้นิ้วโป้งดูนิ้วโป้งครับถ้าขึ้นฟ้าแบบนี้ ยิง OTT หรือ TTF นะครับ อันนี้ยิง OTT นะครับแต่ถ้าแบบนี้คือยิงยางยาวหรือ half นะครับ แค่หมุนนะครับ1 2 3นะครับ1ดูนิ้วโป้งนะครับ1 2 3ถ้ายางสั้นผมแนะนำให้ยิงแบบนี้นะครับ ไม่เฉียวหน้าแน่นอน นะครับ แล้วก็เล็งปลายง่ามนะครับผมเล็งหัวง่ามอย่างเดียวเลยแล้วผมขยับยางเอานิดๆหน่อยๆนะครับขยับยางเส้นบนตรงนี้นะครับจำเอาว่ามันอยู่ตำแหน่งไหน ทีนี้ ยิงมะม่วงเนี่ยมะม่วงมันมีอยู่หลายระดับนะครับมันมีหลายลูกเดี๋ยวผมจะยิงมั่วเลย นะครับเหมือนสมมุติว่านกมันเกาะอยู่หลายกิ่งนะครับเราจะได้ฝึกไปในตัว นะครับโอเคครับผม โดนนะครับ โดนนะครับไม้หัก โดนนะครับ เดี๋ยวผมยิงกลุ่มใหม่นะครับ มุมโน้นนะครับ โดนนะครับผม กิ่งหักนะครับ โดนหลุด ร่วงนะครับผม ฝึกยิงแบบนี้บ่อยๆทุกวันนะครับนกร่วงแน่นอนนะครับ เดี๋ยวผมจะยิงลูกที่มันห้อยลงมา ร่วงลูกที่2นะครับ แต่ว่าจริงๆผมจะพยายามยิงไม่ให้มันร่วงนะครับมันจะได้ยิงบ่อยๆนะครับ เดี๋ยวยิงกลุ่มนั้นเหมือนเดิมนะครับ โดนนะครับ ทีนี้ถ้าใครยิงง่ามหัวตัดนะครับยิงง่ามหัวตัดที่เป็นยางยาว จังหวะที่เรายิงแล้วลมมันตียางนะห้ามปล่อยลูกนะครับหัวบุบ ไม่หัวบุบมันก็จะเฉี่ยวหน้านะครับถ้าลมแรงๆอ่ะ แนะนำให้ยิงยางสั้นอย่ายิงยางยาวอันตรายมากนะครับผม นะครับบทเรียนผมเลยนะครับบางทีช่วงนี้มันลมพายุฤดูร้อนนะครับดึงเต็มหน้าอย่างนี้ สั่นพอสั่นมากๆแล้วแบบ ลูกวิ่งชนหัวง่ามเลยนะครับโคตรเสียดายเลยนะครับแต่มันซ่อมได้นะครับ โอเคเดี๋ยวผมยิงกลุ่มนี้ให้ตกก่อน ไม่โดนนะครับ อันนี้ยิงสดๆให้ดูไม่ได้ warm up เลยนะครับยิงให้ดูเลย โดนนะครับ Super Hunter 0.55 จากพี่รันนะครับโคตรเด็ดนะครับตัวนี้ผมลองมาหลายตัวแล้วตัวไหนดีก็ต้องว่าดีแนะนำกัน นะครับตัวไหนเอามายิงแล้วไม่ work ผมก็ไม่แนะนำนะครับ โดนนะครับ โดนนะครับ วูจินะครับยิงดีมากนะครับ โดนนะครับกระจายเลยนะครับ เฉียวนะครับ โดนนะครับเดี๋ยวผมเปลี่ยนมุมก่อน มุมนี้นะครับ ฝึกหลายๆมุมหลายๆระดับหลายๆความสูง ล่วงเลยนะครับ ดอกนึง ลมแรงนะครับยางสั่นไม่กล้าปล่อยลูก เดี๋ยวให้ลมไปก่อน อันตรายนะครับยิงยางยาว ลมแรงนี่ โอเค iPad ก็สั่น ช่วงนี้ร้อนนะครับผมไม่ค่อยได้ซ้อมเท่าไหร่ โดนนะครับ โดนนะครับ ไม่โดนนะครับ ถ้ามองจากมุมนี้ไปเหมือนเรายิงเป้า2เซนนะครับ ระยะน่าจะมี15 เมตร 15 เมตรได้ เป้า2-3 เซนนะครับ ประมาณนี้ มะม่วงลูกเล็กๆนะครับ โดนนะครับ ฝึกยิงแบบนี้นะครับแม่นแน่นอน เปลี่ยนลูกใหม่นะครับ ไม่โดน ต่ำไป ต้องหงายข้อมือถ้ามันนี้ต้องหงายข้อมือขึ้นอีกแบบนี้นะครับ ปกติแบบนี้ไม่โดนนะครับตัวนี้คุมลูกกระสุนได้นะครับแต่ยางตรงนี้ต้องสัมพันธ์กันตรงจับลูกนะครับ แหงนขึ้นนิดนึง ถ้าลูกมันต่ำไปถ้าเราไม่ขยับกระสุนก็ บิดตัวนี้ขึ้นนิดนึงได้นะครับ เฉียวๆ เกือบโดน ใหม่นะครับ ยิง 10-20 นัดเช็คยางด้วยนะครับเผื่อยางขาด โดนนะครับผม